เปลาเปยาะหนองก้าชียเปยาะหนออยากอวดตัวอยู่มมวเก๋ซอเยเชียนจื้อจ้าจูจูหนูอยากยดดจีไกลูที่อีลูสีหาก็จืสีลอหน่งยอดตาจู่จู ก็สีลาเนตาจุยวิลินดาอยู่อยู่จุหลมัร้ีหามวนุ่งกนตอัยต่ยาดัชชีจอเราอยู่ตุขางเกาะลอลอเออยู่เทีรีฉีขูสีเตียวัจจอยู่ชิตออัตชเอูีหาเท่ามูเลอยู่ชสาเราลออยู่ยเราสอู้ใจรู้ยงเกยอยู่ยาเราจุ๋ยอยู่ฉังชีตอรัชชวิชมดัชชีโยนรออยู่ยอหมูไทยชีตาวยยเนื้ท่มูุ ดอลุชีเหาดรจ่ารู้ยอะไงรู้ที่อเป๊ะสดาเราวนังง่งย่เหารุ่นเดียเตนออยาเปเทียฉีเทาอยอดซจ้าเกาตัวนะมอ,อยู่ยังฉมอลังตื้อยอดเทียเทาเถเจ้เกตัววีรินดาอซนูนอเหล่อต่อซไปขี้ไปสูไปอวบเปาวอนาวนตัวแถวลังตื้นสีเลอวี ยอยู่จถววัวมูลออยู่ยังชีมวน,นูดีสาเดาวยังยอมมวลนูหมูเเจ้าเกจองัวตันทอยังชีมวลลังตื้ออยู่พีเตาเจ็ีซอชินจูฉีซอชิจาชิเจชีซอนเียตังมัง เจ้าหรือลังหรือตูหลอย่อฉีซอไปอ้วปลาอวนทุนทอลังตื้วีชาดายังเทียฉีเทาลังตืออ้วร้องหลอลังตื้อยาเตาใจยาร้องอวนเตลังตื้อยวนใจเตลังตืออ้วเพลหลอลังตือยังเทียฉีเทาซอรู้ใจรู้ยงเจช๊ยฉาดายังยาหมุีซอเกยซือวีลินเตารฉีซอตี้จูลังตื้หลอมูอ้วปลาอวนทุนทอลังตื้สีเหล่าไกลโที่เป นูวน้ออยู่ทีเหนืยลอเต้อียะอยู่ทีเหนืยอยู่ตัวคังอยู่โูลอดเต้อยู่ตาต่อนโจอยู่ตัวคังอยู่ที่เสาเชียต่อลอดเต้อยู่ตาต่อนที่เสาเชียเต่อยู่ตัวคังวิลิตาชิมวยอียะดัชชีเนื้อโยงเออยู่อยู่จูป้าห้เตียจีนอเลยตออยู่ทีซอสาห้สาขอห้เตียกูทีเหนืยตัวนอกุนโจตัวนอกูทีซอเชียตัวนอ ก็ตาต่อจู่ก็ตัวแขงก็ตาต่อชี้เงียก็ตัวแขงก็ตาต่อชี้อว่าขอรองเตาตัอก็ตัวแข่งใจอยู่มั่วรัชชีอยู่ยาเขาเชีเตาอยู่ตาต่ออยู่ตารูรูเถ่าได้หนอของไก่ลุนอเล่เนี่อยู่จู่ตีตะกาหลงข้าเชียเต่าเปียกหนอเต่าอยู่ข้าเชียเต่าเปียกหนอเล่ยาอว่าเต่าอยู่ sọ nhẹ lú luôn chữ chơi giờ tàu mua kế cá xia, giờ ở tàu là giờ tàu hàng đê, giờ trông oa rồng, giờ thêm mua dạ rồng là tàu giờ rồng cả là tàu dùng nói giờ bé cái lú, ở tàu rồng, tàu dạ rồng.